10. ปทุมุตตรพุทธวงศ์ว่าด้วยพระประวัติของพระปทุมุตตรพุทธเจ้า 1. สมัยต่อมาพระพุทธเจ้าพระนามว่านารทะ ได้มีพระชินสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ผู้สูงสุดกว่าเทวดาและมนุษย์ ไม่หวั่นไหวเปรียบด้วยสมุทรสาคร 2. ก็กับที่พระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นนั้น เป็นมัณฑกัป กับที่มีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติสองพระองค์ หมู่ชนผู้มีกุศลมากได้เกิดขึ้นในกัปนั้น 3. ในคราวที่พระผู้มีพระภาคพระนามว่าปทุมุตตระ ทรงแสดงธรรมครั้งแรก เทวดาและมนุษย์ประมาณ100,000 โกฏ ได้บรรลุธรรม 4. จากนั้นเมื่อพระองค์ทำฝนคือทำให้ตก ช่วยเหลือเหล่าสัตว์ให้อิ่มหนำด้วยฝนคืออมตะ เทวดาและมนุษย์ประมาณ 37,000 โกฏได้บรรลุธรรมครั้งที่สอง 5. ในการที่พระมหาวีระเจ้า ได้เสด็จเข้าไปหาพระเจ้าอนันทะ ผู้เป็นพระราชบิดา ครั้นเข้าสำนักของพระราชบิดาแล้ว ได้ทรงลั่นอมตะเพรี 6. เมื่อพระพุทธเจ้าทรงลั่นอมตะเพรี บันดาลสายฝนคือทำให้ตกลง เทวดาและมนุษย์ประมาณ5 ล้านโกฏได้บรรลุธรรมครั้งที่สาม 7. พระพุทธเจ้าผู้ฉลาดในเทศนา ผู้ทรงประทานโอวาท ผู้ทำเหล่าสัตว์ให้รู้แจ้งทรงช่วยสัตว์ทั้งปวงให้ข้าม ทรงช่วยหมู่ชนให้ข้ามพ้นได้เป็นจำนวนมาก 8. พระศาสดาพระนามว่าปทุมุตตระ มีการประชุมสาวก3 ครั้ง มีสาวกประมาณ100,000 โกฏมาประชุมกันเป็นครั้งที่หนึ่ง 9. ในการที่พระพุทธเจ้า ผู้ไม่มีใครเสมอเหมือนประทับอยู่ที่ภารบรรพต สาวกประมาณ 90,000 โกฏ มาประชุมกันเป็นครั้งที่สอง 10. เมื่อพระองค์เสด็จจากคามนิคมแล้วแว่นแคว้นหลีกจาริกไป สาวกประมาณ 80,000 โกฏ มาประชุมกันเป็นครั้งที่สาม 11. สมัยนั้น เราเป็นชตินมีชื่อรัตติกะ ได้ถวายผ้าพร้อมทั้งภัตตาหารแด่พระสงฆ์ มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน 12. แม้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ก็ประทับนั่งท่ามกลางพระสงฆ์ทรงพยากรณ์เราว่า จากนี้ไป100,000 กัป ชตินนี้จักเป็นพระพุทธเจ้า พระตถาคตได้เสด็จออกจากกรุงกบิลพัสที่น่ารื่นรม 13 ทรงเริ่มตั้งความเพียร บำเพ็ญทุกขกิริยา จากประทับนั่งที่โคนต้นอชปลนิโครธ ทรงรับข้าวปายาตในที่นั้น แล้วเสด็จไปยังแม่น้ำเนรัญชรา พระชินเจ้าพระองค์นั้นจักเสวยข้าวปายาต ที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา แล้วเสด็จไปที่โคนต้นโพ ตามหนทางอันประเสริฐที่ตกแต่งไว้แล้ว จากนั้นพระองค์ผู้มีพระยศยิ่งใหญ่ จากทำประทักษิณโพธิมันอันยอดเยี่ยมแล้ว ตรัสรู้ที่โคนต้นอสัตถพฤกษ์ พระมารดาผู้ให้กำเนิดพระชินเจ้าพระองค์นี้ จักมีพระนามว่ามายา พระบิดาจักมีพระนามว่าสุทโธทนะ พระชินเจ้าพระองค์นี้จักมีพระนามว่าโคดม พระโกลิตะเถระและพระอุปติสสะเถระ ผู้ไม่มีอาสวะ สิ้นราคะ มีจิตสงบ ตั้งมั่นดีจักเป็นพระอัครสาวก พระเถระนามว่าอานนท์จักเป็นพระอุปถาก บำรุงพระชินเจ้าพระองค์นี้ พระเขมาเถรีและพระอุบลวรรณาเถรี ผู้ไม่มีอาสวะสิ้นราคะมีจิตสงบ ตั้งมั่นดีจักเป็นพระอัครสาวิกา ต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ชาวโลกเรียกว่าต้นอสัตถพฤกษ์ จิตตคหบดีอุบาสกและคหัตถคหบดีอุบาสก ชาวเมืองอาลวีจักเป็น อัครอุปถาก นันทมารดาอุบาสิกา และอุตราอุบาสิกา จักเป็นอัครอุปถายิกา พระโคดมผู้มีพระยศพระองค์นั้น จักมีพระชนมายุประมาณ100 ปี เทวดาและมนุษย์ได้ฟังพระดำรัสนี้ของพระพุทธเจ้าผู้ไม่มีใครเสมอเหมือน ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่แล้ว ต่างก็มีความชื่นชมกล่าวว่า ท่านผู้นี้เป็นหน่อพุทธางกูล สัตว์ทั้งหลายใน10,000 จักรวาลพร้อมทั้งเทวดา ต่างก็เปล่งเสียงโห่ร้องปรบมือร่าเริง ประนมมือนมัสการว่า ถ้าเราทั้งหลายจากพระศาสนาของพระโลกนาถพระองค์นี้ เราทั้งหลายก็จักพร้อมหน้าหน่อพุทธางกูลนี้ ในอนาคตการ มนุษย์ทั้งหลายเมื่อจะข้ามแม่น้ำพระท่าเฉพาะหน้าแล้ว ก็ยึดเอาท่าถัดไปจึงข้ามแม่น้ำใหญ่ไป ฉันใด เราทั้งหมดก็ฉะนั้นเหมือนกัน ถ้าพลาดพระชินเจ้าพระองค์นี้ ก็จักพร้อมหน้าหน่อพุทธางกูรนี้ ในอนาคตกาล 14 เราจักฟังพระดำรัสของพระพุทธเจ้าแม้พระองค์นั้นแล้ว ก็อธิษฐานวัดให้ยิ่งขึ้นไป เราได้บำเพ็ญเพียรอย่างมั่นคง เพื่อบำเพ็ญบารมี10ประการให้ยิ่งขึ้นไป 15 ครั้งนั้นเดียรถีทั้งปวงถูกขจัดไป จึงพากันโทมนัสเสียใจ ใครๆก็ไม่บำรุงเดียรถีเหล่านั้น ขับไล่พวกเขาไปจากแว่นแคว้น 16 พวกเดียรถีประชุมกันในที่นั้นทั้งหมด เข้าไปในสำนักของพระพุทธเจ้า กราบทูลว่าข้าแต่พระมหาวีระเจ้าผู้มีพระจักษุ ขอพระองค์เป็นที่พึ่ง ที่ระลึกของพวกข้าพระองค์เถิด 17 พระองค์ผู้ทรงอนุเคราะห์ ประกอบด้วยพระกรุณา ทรงแสวงหาประโยชน์เกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ ทรงทำเดียรถีที่มาเฝ้าทั้งหมดให้ดำรงอยู่ในเบญจศีล 18 เมื่อเป็นเช่นนี้ พระพุทธศาสนาหมดความอากูล ว่างจากพวกเดียรถี และงดงามด้วยพระอรหันต์ทั้งหลายผู้ได้วสี ผู้คงที่ 19 กรุงชื่อหงสาวดีกษัตริย์พระนามว่าอานนท์เป็นพระชนก พระเทวีพระนามว่าสุชาดาเป็นพระชนนี ของพระศาสดาพระนามว่าปทุมุตตระ 20 พระองค์ทรงครองฆราวาสอยู่ 9,000 ปี มีปราสาทอุดมอยู่3หลัง คือนารีปราสาท พาหนะปราสาท และยสาวดีปราสาท 21 มีนางสนมกำนัล 43,000 นาง ล้วนประดับประดาสวยงาม พระมเหสีพระนามว่าสุลทัตตา พระราชโอรสพระนามว่าอุตระ 22 พระองค์ผู้สูงสุดแห่งบุรุษทรงเห็นนิมิต4ประการ จึงเสด็จออกจากปราสาทไปผนวด ทรงบำเพ็ญเพียรอยู่7 วันจึงได้บรรลุพระโพธิญาณ 23 พระมหาวีระพระนามว่าปทุมุตตระ ทรงเป็นผู้นำวิเศษ ผู้อันพรหมทูลอารัธนาแล้ว ทรงประกาศพระธรรมจักรณพระอุทยานมิถิลาอันประเสริฐ 24 พระเทวินเถระ และพระสุชาตะเถระ เป็นพระอัครสาวก พระเถระนามว่าสุมาณะเป็นพระอุปถาก ของพระศาสดาพระนามว่าปทุมุตตระ 25 พระอมิตาเถรี และพระอัสมาเถรีในพระอัครสาวิกา ต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ชาวโลกเรียกว่าต้นสน 26 อมิตาอุบาสกและติสสะอุบาสกเป็นอัครอุปถาก อัฏฐาอุบาสิกาและสุจิตราอุบาสิกาเป็นพระอัคร อุปถายิกา 27 พระมหามุนีทรงพระวรกายสูง 58 ศอก ทรงงดงามดั่งทองคำที่ล้ำค่า ทรงมีพระลักษณะอันประเสริฐ32 ประการ 28 กำแพงบานประตูฝาเรือนต้นไม้ และภูผาสูง ก็กำบังพระรัศมีของพระองค์นั้น ในที่12 โยชน์โดยรอบไม่ได้ 29 ขณะนั้นมนุษย์ทั้งหลายมีอายุประมาณ100,000 ปี พระองค์ทรงดำรงพระชนมายุประมาณเท่านั้น ทรงช่วยหมู่ชนให้ข้ามพ้นได้เป็นจำนวนมาก 30 พระองค์พร้อมกับสาวกนั้น ทรงช่วยหมู่ชนให้ข้ามพ้นได้เป็นจำนวนมาก ทรงตัดความสงสัยในชนทั้งปวงแล้ว ทรงรุ่งเรือง ดับไปเหมือนกองไฟไม่มีเชื้อดับไป 31 พระชินพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ เสด็จดับขันธปรินิพพาน ที่นันทาราม พระสถูปอันประเสริฐของพระองค์ ที่นันทารามนั้นสูง12 โยชน์ชนี้แล ปทุมุตตระพุทธวงศ์ที่10 จบ